เลือกเก็บซุปเปอร์สตาร์นิสัยไม่ดีไว้กับองค์กรจะเกิดอะไรขึ้น หลายองค์กรอาจจะเจอปัญหาว่าอยากได้คนเก่ง อยากได้คนผลงานดี เพื่อช่วยให้ธุรกิจของเราเติบโต แต่กลายเป็นว่าได้คนที่เก่ง แต่นิสัยไม่โอเคเข้ามา สร้างปัญหาต่างๆ เต็มไปหมด จะพูดมากก็ไม่ได้ พูดอะไรไปเนี่ยเขาก็จะต่อต้านและก็ไม่โอเคกลับมาอยู่ทุกครั้ง หลายครั้งกลายเป็นว่าให้ความร่วมมือกับองค์กรบ้าง ไม่ให้ความร่วมมือบ้าง นึกอยากจะทำอะไรก็ทำคนกลุ่มนี้เวลาที่ผลงานดีกว่าคนอื่น เขาจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหนือชั้น คนอื่นทำอะไรเขาไม่ได้หรอกเขาเหมือนมีผลงานเนี่ยเป็นบาเรียป้องกันตัวอยู่ ถ้าวันนี้เราเป็นผู้บริหารแล้วเก็บคนแบบนี้ไว้ ผลเสียที่จะเกิดขึ้นกับธุรกิจของคุณแน่นอน อย่างแรก ระบบของคุณเนี่ยจะรวนเละเทะเต็มไปหมดเลย เพราะคนกลุ่มนี้เพื่อผลงานของตัวเองแล้วเขาไม่สนใครอยู่แล้วครับเขาก็จะทำงานโดยข้ามสายงานข้าม process การทำงานข้ามทุกคนไปหมดเลย เพื่อให้เขาเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่เขาต้องการมากที่สุด เพราะฉะนั้นระบบของคุณเนี่ยเซตยังไงก็พังหมด อย่างที่2ครับจะเริ่มเกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวก เริ่มมีคนที่อยู่เป็นเริ่มไปเกาะตัวกัน แล้วก็รู้สึกว่าอยู่กับพี่คนนี้พี่คนนี้เขาไม่ต้องมาทำตามระเบียบ เพราะงั้นเวลาทำก็ทำตัวแบบพี่เขาได้เหมือนกัน แล้วก็เริ่มแบ่งพรรคแบ่งพวก เป็นคนที่ไม่สนใจคนอื่น กับคนที่ยังคงทำตามระบบ คราวนี้สุดท้ายแล้วก็เกิดการตีกัน หรือแม้แต่ทะเลาะกันลับหลัง อันที่ 3 สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อคือคนใหม่ๆ มีโอกาสจะแจ้งเกิดไม่ได้ เพราะมีโอกาสที่จะโดนคนเก่งสกัดดาวรุ่ง เพราะคนพวกนี้เมื่อไหร่ที่มีภัยมาถึงตัว เขาก็จะป้องกันทันที เขาจะไม่ยอมให้ใครมาได้ดีกว่าตัวเอง หรือแม้แต่มาทำให้กระทบต่อผลตอบแทนของตัวเองด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่จะมีคนเก่งข้ามหน้าข้ามตา คนที่นิสัยไม่ดีแบบนี้ เขาก็จะมีการสกัดดาวรุ่งคอยเหยียบหัวคนอื่นเอาไว้ ไม่ช่วยเหลือดีไม่ดีถึงขั้นแทงข้างหลังอีกต่างหาก อันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังมากๆ และอย่างสุดท้ายครับ สิ่งที่จะสะท้อนกลับมาเลยก็คือ คนในองค์กรคนอื่นที่เขาเป็นคนดีตั้งใจทำงาน แล้วก็เอื้อเฟื้อต่อคนอื่น จะเริ่มรู้สึกเสื่อมศรัทธากับตัวคุณที่เป็นผู้บริหาร เพราะเขาจะรู้สึกว่าทำไมถึงเป็นผู้บริหารที่ไม่สามารถควบคุมคนให้อยู่ในกฎระเบียบ หรือพฤติกรรมที่ถูกต้องได้ ปล่อยให้คนที่มีผลประโยชน์กับตัวเองลอยหน้าลอยตา โดยไม่สนใจความเจ็บปวดของคนอื่น เมื่อนั้นก็จะทำให้คนอื่นๆเนี่ยที่เขาถูกกระทำก็จะเริ่มเสื่อมศรัทธาเราเองที่เป็นผู้บริหารได้เช่นกัน ถึงจุดนั้นระวังนะครับ เราจะเหลือแต่คนที่มีพฤติกรรมแย่ๆ แต่คนที่มีพฤติกรรมดีๆ เขาทนไม่ได้ เขาอาจจะลาออกหมดจากองค์กรของคุณก็ได้ ธุรกิจของใครติดปัญหาอยากได้ทางออก ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ